ตั้งกฎการคำนวณนี่คือสำคัญในส่วนของตัวโปรแกรม เรามาทำความเข้าใจไปด้วยกันเลย ในหน้าแรกคือหน่วยพื้นฐานเลยนะครับผมต้องให้วันจันทร์เป็นวันทำงานนะครับ เกินเที่ยงคืนเนี่ยจะให้เวลานั้นอ่ะเป็นเวลาของวันไหน ฐานะปุ่มกดให้เลือกเป็นต้องตรวจสอบ คือมันจะถูกตรวจสอบด้วยตัวโปรแกรมนะครับผมการคำนวณและการ โอ ที นะครับผมโดยหลักการแล้วก็คือง่ายๆนะครับว่า หนึ่ง วันทำงานมีอยู่กี่นาทีนะครับไอ้ตัวนี้พยายามใส่ให้ตรง เราจะมีการกำหนดว่าถ้าไม่ลงเวลาเข้างานเนี่ยให้นับเป็นมาสาย ถ้าเราอยากจะให้มันมีผลสัมพันธ์กับการคำนวณเราสามารถติ๊กเลือกได้ คือไม่ลงเวลาเข้างานก็นับให้เป็นมาสาย สายเป็นกี่นาทีก็สามารถที่จะเลือกได้ ไม่ลงเวลาเลิกงานนะครับผม ให้กลายเป็นออกก่อนออกก่อนกี่นาทีก็เราก็สามารถที่จะ adjust หรือปรับตรงนี้ได้ หรือในกรณีที่อยากจะให้มันก็คือให้เป็นว่าขาดงานไปเลยเราก็สามารถตั้งที่ตัวโปรแกรมตัวนี้ได้ คือพูดง่ายๆว่าถ้าคุณไม่ลงเวลาเข้างานนะครับผมแต่มาลงเวลาเลิกงานจริงๆเนี่ยให้เป็นขาดงานไปเลยนะครับตัวนี้ก็สามารถกำหนดได้ เวลา โอ ที ของตัวโปรแกรม Attendance ห้า ตัวนี้จะมีอยู่ สอง ส่วนนะครับ ส่วนที่ หนึ่ง ก็คือส่วนที่ หนึ่ง ก็คือเวลา โอ ที ก่อนเข้างานนะครับ ส่วนที่ สอง ก็คือ โอ ที หลังเลิกงาน จะต้องมี หกสิบ นาทีเป็นต้นไปนะครับผมมันถึงจะเกิดเป็น โอ ที ได้ ให้นับ โอ ที หลังเลิกงานนะครับผมให้เป็นกี่นาทีนะครับผมและให้มี โอ ที ได้สูงสุดนะครับกี่นาที หน่วยของการ normal หรือ actual นี่ก็คือเป็นจำนวนวันทำงานนะครับ เราจะเรียกว่าจำนวนวันทำงาน โดยการทำงานจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามีการ set up ในลักษณะของการเซตแบบเข้าครั้งแรกออกครั้งสุดท้ายไม่มีการสแกนระหว่างพักเที่ยงเนี่ยเราจะต้องทำการเซตให้หน่วยตรงนี้เป็น หนึ่ง วันทำงานนะครับผมสัญลักษณ์นี่ไม่ต้องไปแก้ไขนะครับผม สอง late คือมาสายตรงนี้ก็จะเป็นทำงานเป็น หนึ่ง นาทีอยู่แล้วนะครับผม Early คือออกก่อนก็เป็น หนึ่ง นาทีอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ โอ ที จะให้เป็นชั่วโมงนะครับใช้กันอยู่แค่ตรง normal เนี่ยนะครับผมตรง late นะครับตรง absent หรือว่าอ่ะโอเค การลาก็คืออีตัวนี้แหละครับ เราจะเปลี่ยนเป็นชั่วโมงก็ได้ หรือจะเปลี่ยนเป็นวันก็ได้ก็ตามความเหมาะสม